สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านพบกับ BREAKING NEWS สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ โดยเช้าวันนี้ครับตัวผมเองจะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งมี 2 หัวข้อ โดยหัวข้อแรกครับเป็นข่าวเกี่ยวกับโดเมนิโก แบราดี ปีกทีมชาติอิตาลีของสโมสรซาสซูโอโรซึ่งตอนนี้เองครับสโมสรซาสซูโอโรได้ปักป้ายขายแบราดีที่ราคา 34 ล้านปอนด์หากจิ้งจอกสยามจะคว้าไปร่วมทีม โดยโดเมนิโก แบราดีครับ เป็นนักเตะที่กำลังชูฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร 2020 ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้เองครับเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ของปีกชาวอิตาลีรายนี้ เลสเตอร์ซิตี้เองครับเตรียมพร้อมที่จะลุยในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากทีมเขาเนี่ยมองหาโอกาสในการต่อยอดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ซึ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอีกครั้ง ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 จะเห็นได้ว่าเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการชูถ้วยแชมป์ FA ครับเป็นครั้งแรก ฤดูกาลจบลงด้วยความผิดหวังเล็กน้อยครับเนื่องจากเลสเตอร์ซิตี้ล้มเหลวในการไม่สามารถจบอันดับที่ 4 ของฤดูกาลซึ่งทำให้พลาดการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน แล้วก็ทำให้เบรนแดน โรเจอร์เองครับเริ่มที่จะเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะอย่างรวดเร็ว โดยการคว้ากองหน้าอย่างแพสันดาก้าและกองกลางอย่างบูบาการีซูมาเร่ ซึ่งทั้งสองคนกำลังที่จะย้ายมาสู่ King Power Stadium ในเร็ววันนี้ครับ แต่แม้หลังจากการย้ายทีมของทั้งสองคนจะเสร็จสมบูรณ์นะครับก็อาจจะมีการ ซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาร่วมทีมอีกมากขึ้น โดยปีกซ้ายชาวอิตาลีรายนี้ครับเป็นหนึ่งคนที่เบรนแดน โรเจอร์ ให้ความสนใจที่จะมาเสริมในตำแหน่งปีกหรือว่าตัวริมเส้นให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น โดยจิ้งจอกสยามครับตัดสินใจที่จะไม่เซ็นสัญญาถาวรกับเซกิตอุนแดซึ่งย้ายทีมมาด้วยสัญญายืมตัวจาก AS โรม่า เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วครับซึ่งหมายความว่าพวกเขาก็ยังเปิดโอกาสให้กับทีมหาผู้เล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นอีกครั้งหนึ่ง โดยชื่อที่มีความเชื่อมโยงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือโดเมนิโก แบราดีครับ ปีกซ้ายของซาสซูโอโร ที่สร้างความประทับใจหรือว่าสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งในลีกของตัวเองและในการเล่นฟุตบอลยูโร 2020 ในฤดูกาลนี้ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นหนึ่งในหลายหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในปีกรายนี้ ซึ่งมีท็อตแนมฮอตสเปอร์ ลาซิโอและเอซีมิลานก็เป็นอีก หลายสโมสรที่มีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะของนักเตะวัย 27 ปีรายนี้ ปัจจุบันครับ แบร์ราดี้เองกำลังรับใช้ทีมชาติอิตาลี ช่วยให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศของศึกยูโร 2020 โดยผลงานของเขาเนี่ยเป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งอาจ ทำให้ทีมอื่นเนี่ยเกิดความสนใจในตัวเขามากขึ้น หลังจากที่เขาเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติในศึกยูโร 2020 โดยมีรายงานว่าซัสซูโอโรครับตั้งราคาไว้ถึง 40 ล้านยูโร หรือ 34.3 ล้านปอนด์สำหรับปีกรายนี้ หมายความว่าเลสเตอร์ซิตี้จะต้องจ่ายค่าตัวใกล้เคียงกับสถิติของสโมสรที่เคยบันทึกไว้ หากตกลงกันด้วยราคานี้จริงๆ โดยว่ากันว่าครับมีอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจก็คือราซิโอในซีเรียอาอิตาลีแต่ทีมราซิโอจะต้องขายนักเตะในทีมออกก่อน เพื่อระดมทุนมาซื้อ นักเตะรายนี้ และ CEO หรือว่าประธานสโมสรของซัสซูโอโรได้ออกมาอัปเดต เกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้ว่า แบร์ราดี้เองเนี่ย เขาไม่สัญญาว่าแบร์ราดี้จะอยู่หรือไป โดยการย้ายทีมในช่วงนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของอนาคต ของแบร์ราดี้เองซึ่งเขารับใช้สโมสรมาถึง 8 ซีซั่น โจวานนี่ กาวาเยรีได้กล่าวไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยกองหน้ารายนี้ครับสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้าและเป็นดาวซัลโวของซัสซูโอโร เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาสามารถทำประตูจากริมเส้น ฝั่งซ้ายด้วยเท้าขวา ซึ่ง สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับฮาวิบา โดยในซีเรียอาครับฤดูกาลที่แล้วแบราดี้ยิงได้ถึง 17 ประตู โดยเหนือกว่าเป้าหมายที่คาดไว้ ซึ่งพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาเป็น ปีกที่มีความสามารถในการทำประตูเป็นอย่างยิ่ง โดยแบราดี้เองครับ จะเข้ามา ช่วยในแนวรุกเพิ่มมิติในการโจมตีของเบรนแดน โรเจอร์ได้มากขึ้นด้วยความสามารถเฉพาะตัวและการครอบครองบอลที่ดีเยี่ยมรวมไปถึงการจบสกอร์ด้วย นั่นก็ทำให้ ปีกรายนี้เนี่ย จะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือว่าแปลกใหม่ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ โดยทีมชาติอิตาลีครับในตอนนี้กำลังสร้าง ความมหัศจรรย์หรือว่าการเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศของศึกยูโร 2020 ด้วยแนวรุก ที่ทรงประสิทธิภาพและดุดัน รวมไปถึงการเพรสซิ่งคู่แข่งตลอดทั้งเกมทำให้คู่แข่งเนี่ยจะต้องกลับไปเล่นเกมรับในแดนตัวเองบ่อยครั้ง นี่ก็คือข่าวแรกครับสำหรับวันนี้ของเดเวริโก แบราดี้ที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรากำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ซึ่งก็จะต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งว่าเลสเตอร์ซิตี้จะยื่นข้อเสนอในราคาที่ซาซูโอโรเรียกไว้หรือไม่ซึ่งซาซูโอโรเองเนี่ยเรียกไว้ถึง34ล้านปอนด์นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ข่าวที่2นะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับดาวรุ่งของทีมที่มีอยู่ณตอนนี้ถึง2คนนั่นก็คือฮาวิบานและทางด้านของเคียนัน เดลเบรีฮอลที่จะกลับมาเล่นให้กับทีมในช่วงซีซั่นหน้าครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับจะมีอาวุธเด็ดในฤดูกาลหน้าโดยการกลับมาเล่นของ2ผู้เล่นดาวรุ่งนี้เริ่มกันที่ฮาวิบานครับ ฮาวิบานเองเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่น่าประทับใจก่อนที่ตัวเขาจะได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในช่วงท้ายฤดูกาล แต่การเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์สามารถทำให้เลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยกลับมาเป็นทีมที่มีโอกาสจะคว้า top four อีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยนักเตะของเบรนแดน โรเจอร์เนี่ยผิดหวังมาถึง2ฤดูกาลแล้ว แต่พอมาถึงซีซั่นนี้เองเนี่ยโรเจอร์ก็จะปรับปรุงและก็แก้ไขทีมให้ดีขึ้น โดยทีมของเขาเนี่ยมีคุณสมบัติมากพอที่จะประสบความสำเร็จในศึกแชมเปี้ยนลีกได้ แต่สโมสรก็จะต้อง รีบปรับปรุงและก็แก้ไขโดยเร่งด่วน สิ่งสำคัญไม่เพียงแค่ด้านการเงินเท่านั้นครับ แต่มันยังรวมไปถึงการดึงดูดผู้เล่นระดับท็อปๆเข้ามาสู่ทีมจิ้งจอกสยามที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในฤดูกาลที่จะถึงนี้ จนถึงปัจจุบันครับโรเจอร์ได้สร้างความประทับใจจากกลุ่มผู้เล่นหลัก ที่เป็นดาวรุ่ง ซึ่งมีทั้งเวสลีย์ โฟฟาน่าเจมส์แมดิสันยูริติลมันและฮาวิบาน โดยบานครับอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนที่ตัวเขาจะบาดเจ็บ ซึ่งซีซั่นก่อน ทำให้เขาเองเนี่ยต้องปิดฤดูกาลก่อนเพื่อน เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามในบางเกมและมีแนวโน้มว่าจะติดทีมชาติอังกฤษด้วย ในยูโร 2020 คราวนี้ โดยนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับเลสเตอร์ซิตี้อาจจะเป็นกุญแจหรือว่าเป็น key man สู่ความสำเร็จของ The Fox ในฤดูกาลหน้า แต่มันก็มีโอกาสให้เขาในเชื่อมโยงกับผู้เล่นดาวรุ่งซึ่ง ได้ถูกยืมตัวไปใช้งาน ในสโมสรลูตันทาวน์อย่างเคนนันดิวบิรี่ฮอลล์ซึ่งถ้าสองคนนี้กลับมาเนี่ยจะทำให้เลสเตอร์ซิตี้มีอาวุธที่อันตรายและก็ทำให้คู่แข่งเนี่ยอาจจะต้องระวังมากขึ้นในซีซั่นหน้า โดยที่ดิวบิรี่ฮอลล์เองครับ ไม่สามารถที่จะยึดเป็นตัวจริงของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ได้ก็ทำให้มิดฟิลด์รายนี้เนี่ยก็จะต้อง ย้ายทีมออกไปเพื่อหาประสบการณ์และก็ กลับมาช่วยเลสเตอร์ในซีซั่นนี้ครับโดยนักเตะวัย 22 ปีได้รับรางวัลมากมายครับที่ลูตันทาวน์เมื่อฤดูกาลที่แล้วและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ และประสบความสำเร็จอีกทั้งในช่วง อาชีพการเล่นระดับเยาวชนด้วย เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการก้าวขึ้นสู่ระดับ ท็อปได้อย่างง่ายดายและไม่มีเหตุผลว่าทำไมจึงไม่สามารถ ดำเนินการด้วยได้คำแนะนำ ที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับฟุตบอลลีกระดับสูงสุดที่เจ้าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ โดยฮาวิบานและเคียนันดิวบิริฮอลครับเล่นด้วยกันหลายครั้งให้กับสโมสรในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีและไม่เกิน 23 ปี ซึ่งเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความเข้าใจดีซึ่งกันและกันเวลาที่ได้ลงเล่นร่วมกันในสนาม ในขณะที่ดิวบิริฮอลครับอาจจะใช้เวลาอีก 2-3 ปีในเส้นทางอาชีพก่อนที่จะ กลับมาคล้ายกับฮาวิบานได้ โดย2คนนี้เนี่ยสามารถสร้าง ความแตกต่างในเกมได้ ถ้าได้เล่นร่วมกันนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ประเดิมสนามในเกมแรกในศึก FA ครับที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อเดือนมกราคม 2020 โดยเขามีความสามารถในการจ่ายบอลที่เฉียบแหลม และ การเล่นร่วมกับฮาวิบาน ซึ่งสามารถ ทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีโดยเคนบิลวิลลี่ฮอลครับรับหน้าที่ในบทบาทผู้เล่นหมายเลข 10 โดยตัวเขาเองครับได้รับการสนับสนุนจากวิเฟตเอดิดี้ยูริติลมันและเจมี่วาร์ดี้ที่ช่วยผลักดันในช่วงที่ได้ร่วมกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยดาวรุ่งทั้งสองคนนี้ครับจะสามารถสร้างความแตกต่างในทุกช่วงเวลาของเลสเตอร์ซิตี้หากได้รับโอกาสได้ลงสนามในซีซั่นหน้าครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าทั้งฮาวิบานและเคนนันดิลเบอรี่ฮอลเนี่ยจะกลับมาสร้างความแตกต่างและก็ความยิ่งใหญ่ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่ซึ่งตัวเราเองทั้งแฟนฟุตบอลและตัวแอดมินเนี่ยก็เฝ้ารอติดตามทั้งข่าวการซื้อขายนักเตะและก็ นักเตะที่มีอยู่แล้วในทีมของเรา ส่วนวันนี้ครับตัวผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินจิกกี้ด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอร่ำลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปข่าว อัปเดต สโมสรเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับสวัสดีครับ